สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี เจ เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับอ่าสีฟ้าแบบนี้เสื้อตัวเยือนของทีมชาติเบลเยียมตัวล่าสุดนะครับซึ่งสีฟ้าเนี่ย ก็สื่อถึงน้องคนหนึ่งได้นะครับเพราะว่าน้องเขาชอบสีฟ้ามากๆนะครับเป็นเป็น signature ของน้องเลยว่าแบบส่วนใหญ่ก็จะใส่สีฟ้า นะครับแล้วก็ <coughs> วันนี้เป็นวันพิเศษของน้องด้วยนะครับเพราะว่าเป็นครบวันครบรอบวันเกิดอายุ ยี่สิบสอง ปีของน้องนะครับอ่ะ ดูหลังเสื้อเลยนะครับว่าใคร เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องจ๋า NAPAPHATวรพฤทธานนท์อดีตสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ ตอนอยู่ในวงน้องก็คือคามิโอชิของผมด้วยนะครับแล้วก็ยังคงชื่นชมชื่นชอบน้องแล้วก็ ติดตามน้อง อยู่เสมอไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็นะวันเกิดปีนี้ แล้วก็เพิ่งผ่านปีใหม่มาไม่นานเนี่ยก็จะต้องมาสรุปเรื่องราวต่างๆในรอบปีที่ผ่านมาของน้อง จ๋าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าผลงานในปีที่แล้วของน้องเนี่ย ก็ก็ต้องบอกว่าเออน้องน้องเอาเวลาส่วนใหญ่เนี่ย ไป เอ่อ ให้กับการเรียนเต็มตัวนะครับคือน้องเรียนอยู่ที่คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่ง คณะนี้ก็ต้องทุ่มเทกับการเรียนอยู่พอสมควรเพราะว่า โปรแกรมในการเรียนต่างๆโหดมากกิจกรรมต่างๆโหดมากมากนะครับแต่น้องเนี่ยก็ สู้เสมอนะครับเมื่อสอบเข้าไปเรียนได้แล้วน้องก็เต็มที่นะครับแล้วก็ น้องก็สามารถผ่านเขาเรียกว่าผ่านครึ่งทางมาแล้วนะครับซึ่งพอผ่านครึ่งทางมาได้ของคณะนี้เนี่ยมันก็จะมีประเพณีมอบเสื้อกาวให้แก่น้อง นะครับน้องก็ มีงานรับเสื้อกาวนะครับที่ น่าชื่นชมน่ายินดีมากๆนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปร่วมแสดงความยินดีแก่น้องในวันนั้นด้วยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า โอ้ คือผมเห็นเลยอ่ะน้องน้องเติบโตขึ้นมาก นะครับแล้วก็ ดูมีความสุขมากๆกับเออการได้เรียนใน ในที่ที่น้องเลือกในในวิชาที่น้องเลือกที่ที่สิ่งที่น้องชอบ นะครับก็ งานวันนั้นเนี่ยน้องก็ยังปลีกเวลามาหาแฟนคลับด้วยนะว่าเออให้มาพูดคุยกันถ่ายรูปคู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกฟินจิกหมอนกันไปแล้วก็แสดงความยินดีแก่น้องจ๋าด้วยนะครับแล้วก็ ในปีที่ผ่านมาน้องก็ยัง เจียดเวลาปลีกเวลามา เอ่อทำเขาเรียกว่า มา <coughs> ทำงาน ในหลายๆอย่างนะครับงานหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงานอีเวนต์ ต่างๆที่น้องได้ไปโชว์ตัวนะครับหรือว่างาน เอ็ม ซี นู่นนี่นั่นที่น้องรับบ้างชั่วครั้งชั่วคราวนะครับแล้วก็จะมี งานที่เพิ่งผ่านมาไม่นานมานี้นะครับไม่กี่วันนี้แหละก็คือ เอ่อ เอ็ม ซี ในเวทีใหญ่ก็คือประกวดมิสแกรนด์กระบี่แต่จัดที่ นนทบุรี <laughs> ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นก็คือ น้องจ๋าทำหน้าที่เป็น เอ็ม ซี ได้เก่งมากๆนะครับคือน้องมีแววด้านนี้มาตั้งแต่ตอนอยู่ในวงแล้วนะครับคือตอนอยู่ในวงเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับเพราะว่า อ่าด้วยความที่น้องเข้ามาเนี่ยอายุยังน้อยพวกพี่ๆก็จะลุยกันไปแต่ว่าพอน้องได้โอกาสทำอะไรน้องก็ทำได้เต็มที่มากๆนะครับพออยู่ ที่จุฬาที่เภสัชจุฬาเนี่ยน้องก็เป็น เอ็ม ซี หลักของคณะด้วยนะครับด้วยความสามารถของน้องอะแหละนะครับสะสมมานานแล้วตั้งแต่วัยเด็กอะเนาะเป็นน้องเป็นนักแสดงเด็กมาก่อน ได้ทำเป็นพิธีกรเด็กอะไรมาก่อนนะครับแล้วก็พอโตขึ้นก็สะสมมาเรื่อยๆแล้วก็เนี่ย ในงานมิสแกรนด์กระบี่ก็จะเห็นเลยว่าน้องทำหน้าที่ได้อย่าง ดีเยี่ยมมากๆนะครับพูดจาฉะฉานแล้วก็ที่สำคัญสวยมากๆด้วยนะครับสวยแบบ โคตรสวยอะสวยแบบ อ่ะพูดเล่นๆแล้วกันว่าสวยกว่านางงามอีกนะครับคือแบบ ประกวดเองได้เลยอะนะแบบชนะผมว่าเผลอๆชนะด้วยอันนี้นี่พูดในมุมของคนที่เชียร์นะครับก็ ชื่นชมชื่นชอบน้องมากๆนะครับก็อ่ะนั่นก็คือในส่วนของ อ่างานในปีที่ผ่านมาหลักๆทั้งหลายนะครับแล้วก็ในปีที่ผ่านมาเองน้องก็ยังไม่ลืมแฟนคลับนะครับก็ยังหา เวลาทำหากิจกรรมมาทำให้พบเจอแฟนคลับอยู่เรื่อยๆอ่ะที่บอกไปแล้วก็คืองาน รับเสื้อกาวของน้องที่น้องก็ยังปลีกเวลามา ถ่ายรูปพูดคุยกับแฟนคลับกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีมากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีงานอื่นๆอีกนะครับก็คือ อ่ะมันจะมีงานงานหนึ่งก็คืองาน Cat T-shirt ที่น้องจ๋าไปร่วมด้วยนะครับซึ่ง โอ้ก็ ลุ้นอยู่นะว่าแบบ เออตอนนี้มีประกาศมาแล้วก็มีแบบ ex member อดีต member มากัน เยอะแยะเลยเนี่ยจะมีน้องจ๋าไหมแล้วก็มีด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่ว้าวมากๆเลยก็คือน้องจ๋าเนี่ย เอ่อเปิดบูธแยกเดี่ยวของตัวเองเลยไม่ได้รวมไม่ได้ขึ้นกับใครนะครับก็ ทำ ทำเองทุกอย่างเลยอ่ะมีอ่ะมีทีมงานมาช่วยด้วย แล้วก็มีน้องสาวมีคุณแม่มาช่วยนะครับก็ชื่นชมน้องมากๆนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็จะมีงานเอ่อ วันเกิดของน้องนะครับที่แฟนคลับจัดให้น้องแล้วน้องก็จะมาแล้วก็มา เอ่อเขาเรียกว่า เอาของมาให้แลกของขวัญกับแฟนคลับถ่ายรูปคู่กันอะไรนะซึ่งน้องเคยทำมาแล้วตั้งแต่ปีก่อนนู้นแล้วก็ปีที่แล้วนะครับปีนี้ไม่มีน้องน่าจะติดธุระอะไรหลายๆอย่างอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เพราะว่า สองครั้งที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องสละเวลาส่วนตัว ที่ไปแบบฉลองวันเกิดของตัวเองมาหาแฟนคลับเนี่ยผมก็ชื่นชมน้องมากๆแล้วว่าน้องแบบ เจ๋งจริงๆนะครับยังไม่ทิ้งแฟนคลับไปไหนนะครับแล้วก็ ยังมีอีกหนึ่งงานที่ ไม่พูดไม่ได้นะครับเป็นสิ่งที่แบบผมฟินจิกหมอนมากๆเลยก็คือเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย อ่ะก็จะมีคอนเสิร์ตแกรดของน้องซัดจังนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนซี มากๆของน้องจ๋านี่แหละแก๊งกุมารลาย original กันนะครับสามคนก็มี น้องจ๋าซัดจังแล้วก็เปี่ยมนะครับแล้วก็กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะครับที่ฟิน มากๆเลยก็คือเพลงคิสวาที่น้องเต้นด้วยกันสามคนนะครับแก๊งกุมารลาย นะครับแล้วก็ รวมถึงมาเต้นรวมกันด้วยในเพลง แฮชแท็ก สุกินดะเวอร์ชันรุ่นหนึ่ง สิบหกคน นะครับรวมถึงจิวารุเดส ที่รุ่นหนึ่งรวมกันห้า เอ้ยไม่ใช่รุ่นหนึ่งที่รวมกันห้ารุ่นนะครับน้องจ๋าก็มีส่วนร่วมอยู่ในนั้นด้วยนะครับทั้งที่แบบเออน้องก็ป่วยๆไม่สบายนะครับแต่ว่า เพื่อเพื่อน เพื่อแฟนคลับน้องก็เต็มที่เสมอนะครับก็ชื่นชมมากๆแบบวันนั้นคือฟินมีความสุขมากจริงๆนะครับเสียดายว่าไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องไม่ได้มีโอกาสได้ทักทายน้องนะครับเพราะว่า ตำแหน่งที่น้องยืนน้องน้องไปอีกฝั่ง <laughs> ไปอยู่อีกฝั่งผมนั่งอยู่อีกฝั่งนะครับเสียดายเสียดายมากๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับได้เห็นน้องกลับมา ที่วงอีกครั้งกลับมาหาเพื่อนซีอย่างซัดจางอีกครั้งนี่ผมผมฟินมากๆอยู่แล้วนะครับจริงๆเขาก็ ตอนน้องจ๋ารับเสื้อกาวซัดจางก็ไปหาอยู่นะครับก็ รู้สึกดีกับความสัมพันธ์ของ สองคนนี้รวมถึงน้องเปี่ยมด้วยแกงกุมารลายนะครับอ่ะมาถึง เส้นทางต่อไปในอนาคตของน้องจ๋าดีกว่านะครับว่าปีนี้จะมีอะไรบ้างก็ คิดว่าปีนี้ก็คงเป็นปีที่น้องจ๋ายังต้องใช้เวลากับการเรียนเป็นหลักอยู่เหมือนเคยนะครับน่าจะเรียนหนัก มากๆแน่ๆนะครับก็ปีสี่แล้วนะครับซึ่งเภสัชเนี่ยเรียนหกปีก็ยัง สู้ต่อไปอีกยาวๆนะครับแต่ก็เชื่อว่าน้องน่าจะ มีความสุขกับการเรียนในสิ่งที่น้องรักนั่นแหละก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็งานอื่นๆก็แอบหวังอยู่ลึกๆนะว่าน้องจะ มีเวลากลับไปรับงานละครอีกครั้งเพราะว่าโอ้โห ตั้งแต่เด็กแล้วเราก็เห็นว่าเด็กคนนี้มีความสามารถด้านการแสดงละครมากๆบทปัทมามันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าน้องทำได้ดีแค่ไหนก็โตขึ้นมาตอนอยู่ในวงก็ เขาว่าให้หนูเป็นสายลับบทเพียงแค่ไม่กี่ แค่ตอนเดียวมันก็ทำได้ดีรวมถึงบทน้ำแข็งใน The Underclass ห้องนี้ไม่มีหวยก็ รักษามาตรฐานของน้องได้ดีมากๆก็แอบลุ้นแอบหวังว่า ในอนาคตน้องจะมีผลงานแสดงอีกครั้งนะครับเพราะว่าฝีมือน้องเยี่ยมจริงๆแล้วก็น้องโตมาก็สวย น่ารักมากๆควรจะเป็นแบบนางเอกจริงๆนะคือแบบ ฝีมือก็มีสวยก็สวยอ่ะเอออยากให้น้องได้เป็นนางเอกละครซีรีส์ภาพยนตร์อะไรก็ว่าตามว่ากันไปนะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้น้อง อ่า คือไอ้พวกงานอีเวนต์ต่างๆน้องก็ไปบ่อยอยู่แล้วแต่อยากให้น้องจัดกิจกรรมรวมตัวกับแฟนคลับอีกครั้งนะเพราะว่าเออคิดถึงน้องจริงๆก็ อยากไปพบปะพูดคุยกับน้องอีกครั้งนะครับแล้วก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้ น้องจ๋ามีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้นะครับแล้วก็ คิดหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนาขอให้มีคนดีๆมารักมาเอ็นดูหนูเยอะๆนะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ